สวัสดีค่ะเภสัชอ้อมชวนเมาท์นะคะ ตอนนี้เราปฏิเสธไม่ได้ว่าคนไข้ที่ติดโควิดจะมาซื้อยาที่ร้านยาเรา ซึ่งช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเภสัชอ้อมเจอเกือบทุกวันค่ะ บางวันเป็นสิบกว่าเคสด้วยซ้ำการที่เราจะซื้อยาว่าเราจะแนะนำว่าซื้อยาอะไรบ้าง วันนี้เภสัชจะมาแนะนำนะคะสำหรับคนไข้ที่ไม่มีอาการ ไม่มีความเสี่ยง ไม่มีโรคร่วม ไม่มีอายุเยอะกว่า หกสิบ ปี หรือว่าน้ำหนักเยอะนะคะ บี เอ็ม ไอ สูงๆ เราสามารถทานยาตามอาการได้ค่ะ โดยยาหลักนะคะหนึ่งก็คือฟ้าทะลายโจรค่ะ ถ้าไปโรงพยาบาลกลุ่มที่มีความเสี่ยงเขาอาจจะพิจารณาให้ฟาวิพิราเวียเนาะสำหรับฟ้าทะลายโจรนั้นที่เภสัชอ้อมแนะนำคือต้องทานให้ได้แอนโดกราฟลายหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัมต่อวัน อันนี้ขึ้นอยู่กับบริษัทนะคะ ถ้าเราทานแบบสกัด ยี่สิบ มิลลิกรัมเนาะก็กิน สาม เม็ดวันละ สาม ครั้ง ทั้งหมด ห้า วันจะใช้อยู่ สี่สิบห้า เม็ดนะคะ
มานี่
เวลาเราจะซื้อค่ะให้ดูข้างกล่องให้ดี ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ แต่ให้ระบุให้ชัดเจนว่ามีปริมาณแอนโดกราฟลายเท่าไหร่ข้อที่สอง พาราเซตามอลค่ะ พาราเซตามอลขนาด ห้าร้อย มิลลิกรัม โดยปกติทานตามน้ำหนักนะคะ ว่าน้ำหนักเท่าไหร่ก็กินตามนั้น ยี่ห้อไหนก็ได้
โอ้ยเจ็บ
คนไข้ไม่ต้องแบบระบุว่าต้องเม็ดฟ้าฟ้าขาวเนาะ ต้องเม็ดรีเม็ดกลม หรือต้องยี่ห้อไหน ยี่ห้อไหนก็เหมือนกันค่ะ
โอ้ยเจ็บ
เนาะ กินตามอาการ ลดปวดลดไข้ตามอาการ หนึ่ง เม็ดทุก สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าน้ำหนักหนักประมาณแบบ เจ็ดถึงแปดสิบ กิโลจะกิน สอง เม็ดก็ได้ตัวที่สามคือยาแก้ไอค่ะ ยาแก้ไอนั้นจะมีหลากหลายค่ะ ส่วนใหญ่ก็คือคนที่เป็นโควิดมักจะเป็นไอแบบมีเสมหะ ก็แนะนำให้ใช้ตัวแก้ไอละลายเสมหะ เช่น บรอมเฮกซีน คาร์โบซิสเตอีน เนาะ หรือบางคนจะติดกับยาแก้ไอที่เป็นแบบเม็ดฟูละลายน้ำที่กินวันละครั้ง ทานได้ไหมทานได้ค่ะ แต่ไม่จำเป็นต้องระบุว่าเป็นยี่ห้อไหนเนาะ และต้องเป็นตัวนี้เท่านั้น บางทีจะเป็นแบบซองชงก็มี อันนี้เราสามารถเลือกได้ค่อนข้างหลากหลายนะคะแล้วก็ข้อที่สี่ก็คือยาลดน้ำมูก ยาลดน้ำมูกที่เราใช้ก็คือพวก ซี พี เอ็ม ถ้ามีคัดจมูกก็จะใช้สูตร ซี พี เอ็ม บวกกับตัวคัดจมูก หรือจะเป็น บี พี เอ็ม บวกคัดจมูกก็ได้นะคะ ตัวที่ห้าคือเป็นยาอมหรือยาจิบ หรือเป็นสเปรย์พ่นปากในลำคอตัวไหนก็ได้ คุณสมบัติจริงๆ คือเวลาเราใช้อะค่ะ เพื่อบรรเทาอาการระคายคอ อาการไอหรือเจ็บคอนะคะสำหรับหลายคนที่ต้องมาตามหาว่าต้องใช้สเปรย์พ่นยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้เขาบอกรักษาโควิด จริงๆแล้วมันเพียงเพียงแค่ยาบรรเทาอาการ เลือกใช้เท่าที่มีแล้วก็เท่าที่จำเป็นนะคะ แล้วอีกตัวหนึ่งที่เผื่อไว้สำหรับใครที่กินข้าวไม่ได้อ่อนเพลียก็กินเกลือแร่นะคะ สามารถทานได้ค่ะ ชดเชยเหมือนเวลาอ่อนเพลียหรือเวลา แบบบางคนมีท้องเสียก็กินชดเชยได้สำหรับคนที่ป่วยเป็นโควิด อันนี้เภสัชอ้อมแนะนำไว้ยาห้าตัวนะคะ
ยาอะไรครับ
ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็
แบบน้ำลายเนาะ
สำหรับใครที่สงสัยสามารถคอมเมนต์สอบถามเภสัชอ้อมร้านแคปซูลยาได้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอธิบายเรื่องอุปกรณ์ที่ต้องใช้และจำเป็นค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
แบบน้ำลายอันละแปดสิบครับแบบจมูกอันละหกสิบ
สวัสดีค่ะเภสัชอ้อมชวนเมานะคะของร้านแคปซูลยาค่ะ
ปูดค่ะ ปูด
ตอนนี้ลูกค้าหลายคนชอบมาถามว่า
ปูด
เป็นโควิดอุปกรณ์อะไรที่จำเป็นที่ต้องซื้อบ้าง
ปูด
วันนี้เราจะมาแนะนำกันนะคะ ชิ้นแรกเอ่ยวันนี้เรามีผู้ช่วยมาช่วยหยิบนะคะ ชิ้นแรกได้แก่ประหลอดวัดไข้ค่ะ ซึ่งประหลอดวัดไข้นะคะ มีทั้งแบบธรรมดา และก็แบบดิจิตอลสามารถเลือกได้ตามความเหมาะสม
อันนี้อันนี้
ถูกต้องแล้วค่ะ ผู้ช่วยของเปาหยิบอันนี้อ่า นี่นะคะประหลอดวัดไข้แบบธรรมดาประหลอดแก้วหรือว่าเป็นแบบดิจิตอลก็ได้ แล้วแต่เราเลือกแบบไหนก็ได้ค่ะ ชิ้นที่สองเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว หยิบถูกหรือเปล่า ใช่ เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วนะคะ จะมีตั้งแต่ราคา สองสามร้อยจนถึงพันกว่าบาท ต่างกันที่มันจะมีเรื่องของเกรดคุณภาพกับการรับประกันเนาะที่แพงหน่อยก็จะประกันประมาณสามปีค่ะ ส่วนที่ราคาถูกลงมาหน่อยก็อยู่ที่ประมาณรับประกันหกเดือน สามถึงหก เดือน แต่ทั้งนี้เวลาเลือกเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วให้เลือกตัวที่มีอย.รับรองและขึ้นทะเบียนนะคะ ตัวต่อไป เอ ที เค ค่ะ เอ ที เค
อะไร
เอ ที เค อ่า
อะไรใช่
ถูกต้อง เอ ที เค ก็เลือกนะคะ เอาที่เหมาะสมค่ะ เป็นจมูกหรือน้ำลาย แต่ต้องมีอย.รับรองเช่นกันนะคะ เพื่อมีคนการันตีเรื่องมาตรฐานและคุณภาพ ชิ้นที่สี่ แอลกอฮอล์กับน้ำยาฆ่าเชื้อ
แล้วแม่ค่าเสือคืออะไร
น้ำยาฆ่าเชื้อ แอลกอฮอล์ โอ้โห อ่าแอลกอฮอ
แค่อะไร
ล์นะคะ แข็งแรงชกยกไหวไหมกับน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ
ไว้ หนักไหมหมา
หนักค่ะเอาไว้เช็ดทำความสะอาดนะคะ อาจจะเป็นแอลกอฮอล์หรือไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ก็ได้นะคะ แล้วอีกชิ้นหนึ่งก็คือแมส
แม่
อันไหนคือแมสอ่า แมสค่ะ แมสเวลาเลือกก็ให้เป็นเกรดทางการแพทย์นะคะ ใช้นะ แล้วก็ทิ้ง ในถังขยะที่แยกออกมานะคะ เป็นถังขยะสีแดงหรือว่าสีดำก็ได้แต่ว่าให้
หายเยอะขนาด
มัดเชือกไว้ให้สนิทนะคะ และชิ้นสุดท้ายถุงมือ ถุงมือเจอไหมโอ้โห
อย่ามาอย่าไม่ไปวัดตัวอื่น
เอาไปไว้ตรงอื่นนะคะ ชิ้นสุดท้ายเป็นถุงมือ อันนี้กรณีที่สำหรับ
เดี๋ยวก็หยิบเองเดี๋ยวไปหยิบเอง
คน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอังเปาหยิบเองนะคะ ชิ้นที่สุดท้ายคือถุงมือ ถุงมือนั้นเราเอาไว้กรณีที่สมมติเราต้องดูแลคนที่ป่วยนะ แล้วคนที่ดูแลค่ะ ไม่ได้แบบเหมือนป้องกันการสัมผัสพวกน้ำมูกเสมหะหรือละอองสำหรับแบบว่าผู้ป่วยติดเตียงหรือคนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะ
อย่ามีชี้เลย
เพื่อป้องกันการสัมผัสของเหลวหรือสัตว์กัดหลัก
ยังมีอีกชี้หนึ่ง
ยังมีอีกชิ้นหนึ่งคืออะไรครับ นั่นก็คือเด็กกุนี่
หยิบมาเลย
<laughs> สำหรับวันนี้นะคะเพ
หยิบมาเลยอะฮะ
หยิบไปเลยนะ ขายด้วยเนาะชิ้นนี้ของพิเศษ ก็ถ้าใครนะคะ สนใจซักถามอะไรเพิ่มเติมนะคะคอมเมนต์ถามเภสัชออมได้
อะไรหยิบจีเลย อามา มาหยิบจีจีเลย
ขอหยิบจริงๆหน่อยว้าวันนี้ไปแล้วนะคะ
ไม่ใช่ใหญ่ไม่ใช่ใหญ่อุ้ม
อุ้มเลยนะ
มาไว้ตอนนี้
อ่าไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย
แล้วมาม่าจะพูดตัวนี้หรือเปล่า
เรื่องน้องอังเปา